เปิดแล้ว คอร์สสอบตรงมขและมอ ฟิตอังกฤษเข้มเต็มพิกัดกับครูพี่แนนและครูพี่เมย์ เนื้อหาเข้ม เก่งแม่น เน้นลุยข้อสอบจริง คอร์สสอบตรงมข สอบก่อนเรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สอนสดที่ Enconcept สาขาขอนแก่น เริ่ม สาม สิงหาคมนี้ รายละเอียดโทร ศูนย์สอง เจ็ดสามหก สามหกสามหก หรือสาขาขอนแก่น ศูนย์สี่สาม สองเจ็ดหนึ่ง สี่หกหก ถึงเจ็ด คอร์สสอบตรงมอ สอบก่อนเรียนวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สอนสดที่ Enconcept สาขาหาดใหญ่ เริ่ม สิบสาม กันยายนนี้ รายละเอียดโทร ศูนย์สอง เจ็ดสามหก สามหกสามหก หรือสาขาหาดใหญ่ ศูนย์เจ็ดสี่ สามสี่เจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์ ถึงหนึ่ง โปรโมชั่นพิเศษ ฟรี นักเรียน Admission แก แอ นด์ โอ เน็ต เรียนสดฟรี เพิ่ม Self ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม หนึ่งพัน บาท ยังไม่พอ เรียนดีมีส่วนลด นักเรียนที่ไม่ได้เรียน Admission แก แอนด์ โอ เน็ต มาก่อน ต้องสอบ Simulation Test ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียนได้ทั้งสดและ Self ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ว้าว โอ้โห ยังมีอีก หนึ่งแถมหนึ่ง นักเรียนรอบสดรับสิทธิพิเศษ สมัคร หนึ่ง มาเพิ่มได้อีก หนึ่ง เพียงเพิ่มค่าชีตเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น ช้าหมด อดเรียนฟรีนะคะ